โอเคครับ นะครับ ข้อ 27 นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ สถิตินะครับ สถิติเนี่ย เขาบอกว่าคะแนนสะสมของนักเรียน10 คน มีค่าเท่ากับ 25 นะครับ คะแนนสะสม ของนักเรียน 10 คน มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 25 ภายหลังครูพบว่า บันทึกคะแนนของนักเรียนผิด 1 คนจาก 13 บันทึกเป็น 15 คะแนนค่าเฉลี่ยที่ถูกต้องคือเท่าใด ทุกคนพอไหวไหมข้อนี้ นะครับ ข้อนี้วิธีการนะครับ วิธีการเอ้า ผมจะสอนนะเดี๋ยว นะครับก็คือ ใน step แรกเนี่ยนะครับเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากการหา ชุดข้อมูลแรก นี่คือชุดข้อมูลแรกนะ เราอ่านตัวนี้มาเป็นชุดข้อมูลแรกก่อนนะครับ เราก็หาค่าคะแนนผลรวมของแบบเดิมใช่ไหมก็คือ ปกติอันนี้จะเป็นซิกมา x เดิมใช่ไหม ไม่ใช่x bar เดิมใช่ไหมครับ x bar เดิมเท่ากับ ซิกมา x ส่วน n นะครับซิกมา x ส่วน n ซึ่งเขาบอกว่า x bar เดิมก็คือเลข 25 นะครับ ส่วนด้วย n ซึ่ง n มีนักเรียนทั้งหมด 10 คนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นซิกมา x เดิม นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ซิกมา x เดิมมีค่าเท่ากับ 250 ใช่ไหมครับ เราเอา 10 ขึ้นมาคูณเนาะนะครับ ใครไม่เข้าใจจุดนี้ให้ถามนะครับถามทันทีเลยนะ ข้อนี้ถ้ามาจริงๆไม่อยากจะให้เสียคะแนนนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ซิกมา x เดิมแล้วก็คือ 250 ทีนี้ ชุดข้อมูลอีกอันนึงเขาบอกว่าเมื่อ ภายหลังพบว่าบันทึกคะแนนผิด1นาย จาก 13 เป็น 15 นะครับจาก 13 เป็น 15 นั่นหมายความว่ายังไง จาก 13 เป็น 15 นั่นหมายความว่าคะแนน จาก 250 ก็ต้องลดลงเท่าไหร่ครับ ลดลง 2 ถูกไหมเพราะว่า ปกติ คือเข้าใจมาตลอดว่า จาก 13 ได้ 15 แต่ว่าเมื่อเข้าใจถูกแล้ว เฮ้ย คิดคะแนนผิดไป 2 คะแนนนะครับคิดคะแนนผิดไป 2 คะแนนจาก 15 มาเป็นคะแนนจริงคือ 13 ถูกไหมดังนั้น ไอ้250 เนี่ยก็ต้องลดลง 2 คะแนนถูกไหมครับ อันนี้เข้าใจทุกคนนะครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ซิกมา x ใหม่ จะมีค่าเท่ากับ 248 โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็มาหา x bar ใหม่ใช่ไหม x bar ใหม่ x bar ใหม่นั้นก็เท่ากับ sigma x ใหม่ ส่วนด้วยจำนวน n ก็คือเท่าเดิมนั่นแหละก็คือ10เท่าเดิมนั่นแหละนะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือจะได้ 24.8 โอเคไหมครับ เคลียร์ไหมข้อนี้ มีใครไม่เข้าใจไหมครับ ทำไมเงียบจังเข้าใจทุกคนนะครับ อ่ะงั้นพี่ขออนุญาต test นะครับพี่ขออนุญาต test นะครับ อ่ะพี่ test สักนิดหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ stop share ก่อนแล้วก็แชร์ใหม่ พี่ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วนะในตัวอย่างนะครับ พี่ขอ test นะครับ นักเรียน15คนนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ30นะครับ คิดคะแนนผิด ไป2คน นะครับ คนแรก คิดผิด จาก27เป็น29คนที่2คิด ผิด จาก30เป็น20นะครับ จงหาคะแนนเฉลี่ยที่ถูกต้องมีค่าเท่ากับ ข้อใด นะครับพอไหวนะ พอไหวนะครับข้อนี้ ลองดูนะครับด้วย
3ครับ
นะครับ องค์ประชุมหลายนายนะ มีคนตอบ นิดเดียวเองนะครับ มีใครทำได้บ้างไหม นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการข้อนี้ก็คือดู อักษรสี แดงนะพี่จะเฉลยเป็นสีแดงนะครับ ที่ส่งให้ประมาณ ก็คือในขั้นต้นเนี่ยเราจะหาไอตัวซิกมา x เดิมใช่ไหมครับซิกมา x เดิม ซึ่ง ซิกมา x เดิมมันจะมีค่าเท่ากับ x bar เดิมใช่ไหม คูณด้วย n ใช่ไหมครับ ค่าที่ได้ก็คือนะครับซิกมา x เดิม นะครับ มีค่าเท่ากับ x bar เดิม x bar เดิมคือ 30 ใช่ไหมครับ ซึ่งสมาชิก นักเรียนทั้งหมดมีอยู่ 15 นายนะครับ ดังนั้นซิกมา x เดิมก็จะมีค่าเท่ากับ 450 ใช่ไหมครับ ทีนี้ครับเราลองมาอ่านโจทย์เพิ่มเติมครับ พบว่า บันทึกผิดไป 2 คนใช่ไหมนะครับ ซึ่ง คนแรกคิดผิด นะครับ คิดผิดจาก 27 เป็น 29 นั่นหมายความว่าคะแนนจริงๆก็คือต้องลบ 2 ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาคิดที่ 29 แต่ความเป็นจริงคือ 27 นะครับ ดังนั้นอันนี้เขียนลบ 2 ไว้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่ 2 ครับ คิดผิดจาก 30 เป็น 20 นะครับ คิดผิดจาก 30 เป็น 20 นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า เขาคิดจาก 20 แต่จริงๆ คะแนนเขาได้เต็มไงนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องบวกเพิ่มไปอีกกี่คะแนน บวกไปอีก 10 คะแนนถูกไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ สมาธิต้องนิ่งนิดนึงนะครับ คิดผิดจาก 30 เป็น 20 ถูกไหมครับนะครับ ดังนั้น สุดท้าย นะครับ x bar x bar ใหม่เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 458 ใช่ไหมครับ 458 นะครับ จากนั้นเรามาหา x bar ใหม่ใช่ไหม x สูตรของ x bar มีค่าเท่ากับ sigma x ส่วน n นะครับ ซึ่ง sigma x ตัวนี้ก็ต้องเป็น sigma x ใหม่นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 458 นะครับ ดังนั้น เราก็จะมาหาค่าคือ 458 หารด้วย 15 โอเคครับ โทษทีครับ หารด้วย 15 เพราะว่ามี15คนใช่ไหมครับ15 3เป็น45แล้วนะครับ ถูกไหม15 3เป็น45แล้ว ใส่จุด ทีนี้อันนี้ลบกันเหลือ0แล้วใช่ไหมชัก8ลงมานะครับ15หาร8ไม่ได้ใส่จุดเติม0ถูกไหม นะครับ หลายคนน่าจะผิด15หาร2หาร3 15 15เท่าไหร่วะ15 5เป็น75ใช่ไหม นะครับ ลงท้ายด้วย5ก็ประมาณ30สิอันนี้โทษทีครับ3 2เอ๊ะหารยังไงนะ15 2 15 3 15
3 4 5 3 4 5
3เดี๋ยวนะเดี๋ยวการหารพี่ขอโทษ เบอร์เอาใหม่
5 3 45 พี่
<laughs> ทำไมมันจะได้3 จุด มันต้องเป็น30นะ ต้องเป็น 30.5 ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็คิดได้30.5
30.5 นะครับต้องเป็น 30.5 นะครับ วิธีการคิดก็คือ มันได้30คือ450พี่ขอโทษ แล้วก็ลบ8ได้ไหมนะครับมันได้30เนาะ นะครับแล้วก็ใส่จุดเติม0โอเคครับ ขนาดพี่ยังหารผิดเลยเนี่ยเกือบไป นะครับคำตอบก็จะได้ 30.5 นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับระวังต้องมีสมาธิตรงนี้นะครับต้องมีสมาธิตรงนี้นะครับ นะครับ จากนั้นก็จะมาตรง ข้อ27เคลียร์ข้อ27ก่อนข้อ27มีใครสงสัยจุดไหนไหม ข้อ27มีใครสงสัยจุดไหนไหมครับไม่มีลองไปฝึกทำนะครับ ทีนี้มาดูตรงข้อที่28นะครับข้อ28เนี่ย เดี๋ยวขอลบตัวนี้ก่อน นะครับลบตัวนี้ก่อน จริงๆจะต้องแชร์ไปเลยครับ แชร์ใหม่ ข้อ28ว่าด้วยเรื่องของ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน80คนมีคะแนนเต็ม100คะแนน พบว่านักเรียนสอบได้ คะแนนสูงสุด 70 ต่ำสุด 10 ถ้าต้องการสร้าง ตารางแจกแจงความถี่ มีความกว้างอันตรภาคชั้นเท่ากับ 10 จะสร้างได้กี่ชั้นอันนี้ข้อนี้ง่ายนะครับ ข้อนี้นะครับในขั้นต้นเนี่ยเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตารางแจกแจงความถี่ก่อนนะครับตารางแจกแจงความถี่เป็นยังไงนะครับ ที่เราเคยเรียนมานะครับ เดี๋ยวพี่จะ ลองไปที่ทฤษฎีนะครับ ตารางแจกแจงความถี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม นะครับปึ๊บ เห็นไหม อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นความถี่ใช่ไหมอันนี้จะเป็น แผงข้อมูลใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นแผงข้อมูล อาจจะเป็น0จนถึง10ก็ได้หรือ11จนถึง20ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ21จนถึง30อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็น10อันนี้อันตรภาคชั้นไม่ตรงอ่ะ อันตรภาคชั้นอาจจะเป็น ชุดข้อมูลอาจจะเป็น1ถึง10อันนี้อาจจะเป็น11ถึง20นะครับ อันนี้อาจจะเป็น30ถึง ไม่ใช่ ต้องเป็น21 21จนถึง30อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็น3มีความถี่เท่าไหร่มีความถี่5มีความถี่6อะไรเงี้ยนะครับสมมุตินะสมมุตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นะครับซึ่ง อันนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยแต่ละชั้นตรงเนี้ยเนี่ยแต่ละชั้นตรงเนี้ยเนี่ย พูดโดยรวมอันนี้เขาเรียกว่าอันตรภาคชั้น ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอันตรภาคชั้นนะครับ อันนี้คือจำนวนอันตรภาคชั้นก็คือมี3ใช่ไหมอันนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือมี3อันตรภาคชั้นก็คือมี3ชั้นนั่นแหละนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คืออะไรอันนี้คือ ความกว้าง อันตรภาคชั้น นะครับความกว้างอันตรภาคชั้นความกว้างอันตรภาคชั้นก็คืออะไรก็คือ30ลบ21นะครับ จริงๆ30ลบ21นั้นได้ค่าเท่ากับ9ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องนับตัวของมันเองด้วยนะครับก็คือนับตัวของมันเองก็คือบวก1เพิ่มเข้าไปใช่ไหมเหมือนกับเวลาที่เรานับ1ถึง10อ่ะเห็นไหมครับ1นับตัวเองจนถึง10ก็จะมี10ตัวถูกไหมครับแต่เวลาเรามองคร่าวๆเราก็ จะเอาเลขปลายลบเลขต้นใช่ไหมแต่ก็อย่าลืมนับตัวเริ่มต้นด้วยถูกไหมครับ ดังนั้นความกว้างของอันตรภาคนี้ก็อาจจะเป็นสัก10ก็ได้ใช่ไหมส่วนจำนวนอันตรภาคชั้นอันนี้ก็3อันตรภาคชั้นอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรารู้จัก จำนวนอันตรภาคชั้นรู้จักความกว้างของอันตรภาคชั้นแล้วเราจะต้องมารู้จักอะไร เราต้องมารู้จักตัวพิสัยนะครับพิสัย หลายคนก็เคยเรียนมาเนาะพิสัยนะครับ พิสัยเนี่ยมันก็เกิดจากค่าแม็กใช่ไหมก็คือค่าสูงสุดนะครับลบค่าต่ำสุดโทษทีครับ ลบค่าต่ำสุดก็คือค่ามินนะครับ ลบค่าต่ำสุดนะครับอันนี้ ทีนี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไงอันตรภาคชั้นกับพิสัยเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะได้ว่า จำนวน อันตร ภาคชั้นนะครับ จะมีค่าเท่ากับ พิสัยหารด้วยความกว้าง นะครับความกว้างอันตรภาคชั้น อันตร ภาคชั้นนะครับความกว้างอันตรภาคชั้น จำนวนอันตรภาคชั้นนะครับเท่ากับพิสัยหารด้วย ความกว้างอันตรภาคชั้นหารด้วยพิสัยได้บอกว่านะครับขอเช็คกันตัวเองแป๊บนึงนะครับ อันนี้ที่ จะไม่ได้สอนเน้น อาจจะให้ข้อมูลไม่แม่นนะครับเดี๋ยวพี่ขอเช็คข้อมูลให้แม่นก่อน จำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับ จำนวน อันตรภาคชั้น สูตรของมันก็คือ จำนวนความกว้างอันตรภาคชั้นพิสัยหารด้วยจำนวนอันตรภาคถูกแล้วความกว้างโอเคถูกแล้ว ถูกแล้วครับสูตรนี้ถูกแล้วนะครับสูตรนี้ถูกแล้ว จำนวนอันตรภาคชั้นเท่ากับพิสัยหารด้วยความกว้างของอันตรภาคชั้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ไหนไหนก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วนะครับเรียนรู้อีกสักนิดนึงเพิ่มเติมนะครับอันนี้คือสูตรที่เราจะเอาไปใช้แก้ไขปัญหาโจทย์เมื่อกี้ นะครับอันนี้ก็คือจำสูตรนี้ไว้แล้วกันนะครับ มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับมาเรียนรู้เพิ่มเติมว่าขอบบนขอบล่างคืออะไรนะครับขอบบนขอบล่างนะ ขอบบนนะครับขอบบนขอบล่างขอบบนขอบล่างเนี่ยมีทุกชั้นนะครับสมมติว่าพี่เลือกชั้นนี้นะครับพี่เลือกชั้นกลางเนี่ยนะครับ ขอบบนคืออะไรขอบบนก็คือเลข 20.5 ใช่ไหมครับก็คือมันจะบวก above ไปอีกนิดนึงบวกเหนือของตัวเองไป 0.5 นะครับอันนี้คือขอบบนนะขอบบนของชั้นกลางนะครับ ขอบบน ไม่ใช่ขอบบนกับกลางเขียนรวมกันเป็นบนกลาง อันนี้คือขอบบน นะครับอันนี้คือขอบบนของชั้นตรงกลาง นะครับชั้นกลางเนาะนะครับ ส่วนขอบล่างนะครับก็คือ เอาตัวน้อยสุดถอยไปอีก 0.5 นะครับดังนั้นก็คือขอบล่างก็คือ 10.5 ถูกไหมครับอันนี้ก็คือขอบล่างนะครับขอบบนขอบล่างไม่เท่านี้เองนะครับ อันนี้คือขอบล่างขอบล่าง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  ขอบล่าง นี่คือขอบล่าง โอเคเนาะนะครับ ทีนี้จุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางของอันตรภาคชั้นก็คือตรงไหนนะครับจุดกึ่งกลางนะมาดูจุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางก็คือเอาปลายนะครับบวก ตัวนี้แล้วก็หาร2แค่นั้นเองนะครับ เอาปลายบวก ต้นแล้วก็หาร2นะครับก็จะเป็นจุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางก็คือ20ก็คือ 15.5 ใช่ไหมครับจุดตรงกลางนะครับ อ่ะโอเคเนาะอันนี้ครอบคลุมสำหรับในเรื่องของ ตารางแจกแจงความถี่นะครับตารางแจกแจงความถี่ โอเคครับทีนี้ สมมุติว่าหลังจากที่เราพี่แคปให้ก็ได้ แคปตัวนี้แล้วก็ส่งยอด ไปปึ๊บ นะครับทีนี้เราลองย้อนกลับมาตรงโจทย์นะครับตรงโจทย์ตัวไหนเลย ตัวนี้ stop share new share ปึ๊บ ข้อนี้ครับ ข้อนี้หน่อยนะครับ ข้อ28เนี่ยนะครับพี่ขอเทสทุกคนหน่อยนะขอเทสทุกคนหน่อยสิว่าได้เท่าไหร่ นะครับ
ได้หกชั้นครับ
ได้6ชั้นนะครับ โอเคนะครับ มีใครตอบอย่างอื่นอีกไหม ดูเงียบๆนะครับ เฉลยสักหน่อยนะครับ ข้อนี้นะครับของค่า คะแนนสอบ ของนักเรียน 80 คนเต็ม100เนี่ยนะครับ ก็ พบว่า นักเรียนสอบได้คะแนนสูงสุดอันนี้คือค่าแม็กใช่ไหม นะครับนี่คือค่ามินใช่ไหมครับ ถ้าต้องการสร้างตารางแจกแจงความถี่ที่มีอันตรภาค 10 ใช่ไหม ก็ไม่ได้ยากครับสูตรของเราก็คืออะไรครับ สูตรของเราก็คือนะครับจำนวน เท่ากับพิสัย หารด้วยความกว้างใช่ไหม นะครับ ซึ่งจำนวนก็คือเขาต้องการที่ จะเอาอ๋อเขาให้ความกว้างมาแล้วนี่นะครับแสดงว่าเขาทำหาทั้งหมดกี่ชั้นก็คือจำนวนชั้นใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าจำนวนชั้นก็คือจำนวน นะครับเท่ากับพิสัยก็คือ70ใช่ไหม ลบ10นะครับก็หารด้วยความกว้างก็คือ10ใช่ไหมนะครับดังนั้นมันก็คือ60ส่วนด้วย10นะครับความกว้างก็จะได้6โอเคไหมครับ ข้อนี้ง่ายนิดเดียวเนาะ มีใครไม่เข้าใจไหมข้อนี้ ถามได้นะครับ
ครูครับ
ครับ
ผมอยากได้ข้อที่มันปวดหัวปวดหัวผมสักข้อที่
อยากได้ข้อยากใช่ไหม
ครับ
สักครู่ครับ นะครับ ทุกคนทำได้แล้วเนาะข้อนี้นะครับ ก็อยากจะได้ข้อยากสักหนึ่งข้อเนาะนะครับก็ได้เลยครับจัดให้นะครับผม ข้อนี้ไหวไหมเนี่ยข้อนี้ กลัวจะไม่ไหวกัน เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ง่ายไป อันนี้ไง นี่ไง33นี่ไงไม่ได้ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายไม่ง่าย33ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ยากนะ ถ้ามันง่ายๆมาแล้วมันโดดมายากเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะไก่ตื่นก่อนนะครับเอา33แล้วกันนะครับ33หรือใครอยากได้ข้อไหน33ก็น่าจะโอเคอยู่นะ อันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่าย หรือจะเอาอันนี้ เอาอันนี้ไหม อันนี้น่าสนไหม น่าสนหรือเปล่า14 25 7 24 7 24 25 7 24 25หรือเปล่า ข้อนี้ก็น่าจะ พอไหวอยู่33เนี่ยนะ33เมื่อสร้างเสร็จจะ บรรจุได้เท่าไหร่ อ่ะ33ก็ได้ครับ นะ33ดีกว่าเนี่ย เรามารออ่านโจทย์กันนะครับ ถ้ามันตัดไปก็เดี๋ยวส่งลิงก์อีกรอบนะครับยังไม่หมดเนี่ยเราต่อนะครับ ต้องการสร้างถังน้ำมันลูก ทรงกระบอกแหน6 เซน รัศมีภายนอกถัง1 ฟุต โดยหลอมลูกเหล็กทรงกลมรัศมี1 ฟุต 9 ลูก แล้วนำมาหล่อเป็นผิวด้านข้าง ของถังเมื่อสร้างเสร็จถังจะบรรจุน้ำมันได้เท่าใด ได้เท่าใด ถ้ามันตัดไปเดี๋ยวส่งลิงก์ไปอีกรอบนะครับเดี๋ยวพี่แคปก่อนนะว่าเผื่อใครอยากจะทำก่อน ใครคิดว่าตัวเองแม่นๆ